คันบ่ล้มก็บ่ฮู้ว่ามีคนฮัก คันบ่เสียหลักก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดอยู่ข้างๆ ช่วงของจังหวะชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของฉัน ช่วงนี้ก็ได้มาเปิดร้านขายของปกติแล้ว นี่ฉันต้องขี่รถกลับบ้านซุมื้อ มารดน้ำผัก จากนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง สิอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ต้องนอนอยู่ตลาด อยู่ในช่วงขายเทศกาล ใจคิดได้ว่า ต้นไม้ที่ยังบ่ทันได้ปลูก คันอยู่ในถุงเป็นอาทิตย์บ่ได้ไปหดน้ำ มันคือสิบ่รอด รีบเร่งมาเคลียร์ลงตะกร้า ปลูกให้เรียบร้อย มาฮอดเฮือนปั๊บก็แม่นเลย แล่นลัดหน้าลัดหลังหลานน้อย ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์จอดปั๊บ ย่ามาแล้วหยอ เห็นเด็กน้อยมีความสุข ก็คิดฮอดเจ้าของยามตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ สมัยหมู่ข้อยบ่เคยมีดอกจักรยานจั่งซี้เนาะ รถเล่นสมัยเด็กน้อยก็คือกาบบักพร้าว ลากขี่คนละเทื่อคนละเทื่อ ใดเคยเล่นแน่ เจ้าเห็นดอกไม้กำลังบานบ่ นั่งขายของแต่ใจอยู่เฮือน ฮอดเฮือนปั๊บก็ฟ้าวจับจอบจับเสียมเลยทันที เพราะว่าสิเร่งเคลียร์เอาต้นไม้ลงให้เรียบร้อย สวนผักน้อยๆของฉัน ซอยได้หลายอย่าง ซอยให้เฮามีสติยามสับสน ปล่อยเวลาให้คิดไปเรื่อยเปื่อย ยามข้อยเครียดหลายๆ ข้อยก็เข้าสวน เฮ็ดงานให้มันเมื่อยๆ ร่างกายเมื่อยก็นอนหลับ แต่ลงรถจอดปั๊บแม่นเลย ข้อยรีบฟ้าวเคลียร์งานทุกอย่างให้ลงโต เพราะว่าข้อยต้องขี่รถกลับไปตลาดอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้มาเอาพริกเครือลงกระถาง ลงตะกร้า รดน้ำเรียบร้อยก็ฟ้าวขี่รถมาตลาด เพราะว่ามีลูกค้าสั่งกระเช้าเอาไว้ อุ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แล้วข้อยจั่งว่า คันเฮาเครียดให้หางานเฮ็ด อย่าปล่อยใจเราให้ว่าง มันจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัว ฉันก็เร่งงานอยู่ทางใน หลานน้อยก็ขายของให้อยู่ทางหน้าร้าน ส่วนคุณปู่นั่นก็เปลี่ยนกะ เพิ่นตื่นแต่ตี 3 เปิดร้าน ส่วนฉันตี 3 นั่นก็ลุกเฮ็ดเวียกอย่างอื่น เสร็จเรียบร้อยจั่งลงมาซอยกัน จัดแต่งหน้าร้านก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกฉัน แต่ช่วงหว่างหนึ่งที่ปิดร้านไปเป็นเดือน ก็ย้อนว่าสุขภาพร่างกายบ่ได้ เพราะบ้านฉันบ่ม่วน ร่างกายแข็งแรงแล้ว กลับสู่โหมดปกติ FC มาสงกรานต์ก็แวะมาให้กำลังใจกันได้เด้อจ้า ก็มีหลายคนบอกว่าแอดอยู่บ้านใด อยากเจอแอด อยากเจอแอดก็บ่ยากเด้อจ้า มาหน้าตลาดก็พ้อโลด แน่ๆ FC เน้อ កុំឲ្យភ្លេចយកអន្សមអាំងមកផ្ញើแอดมินเด้อ แค่แจดเฮ้ยก็បានហូបអន្សមអាំងเนาะ ถ้าแอดอยู่บ้านแอดก็จะไปย่างข้าวต้มใบมะพร้าวนั่นแหละ สงกรานต์แถวบ้านฉันนี่เขาก็จะห่อข้าวต้มใบมะพร้าว ฉันน่ะชอบใส่กากมะพร้าว กะโดงเนิน ซ้อมอังกะโดงจะงันจะนับ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่พูดภาษาอะไรที่ FC หลายๆคนหลายๆท่านฟังไม่ออกเนาะ FC ทางสุรินทร์ก็ว่าให้แอดพูดภาษาเขมรสุรินทร์บ้าง ไปนิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอเนาะ ทักทายกัน ជូនកា ជំរាបសួរ ម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាเน้อจ้ะ ជូនកា แปลว่าสวัสดีนะจ๊ะ ถ้ามาสุรินทร์มีใครบอกว่าជូនកាเน้อ ជូនកា แปลว่าสวัสดีเด้อจ้ะ หลานน้อยข้อยก็แล่นไปแล่นมา รีวิวชีวิตประจำวันนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนท้อ แอดก็ท้อเหมือนกัน แต่แอดไม่ถอย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ